สวัสดีค่ะ วันนี้แม่หมอจะมาขอถามไพ่นะคะ ว่าในความสัมพันธ์ที่ยังคบหากันอยู่นะ เวลาที่คุณไกลกันห่างกันนะคะ ไม่ว่าจะด้วยปัจจัยใดๆอะค่ะอาจจะไปทำงานหรือว่าอยู่กันคนละบ้านอะไรอย่างเงี้ย เขานะคะแอบเช็คความรู้สึกนึกคิดของเขานะว่าเขา มีความรู้สึกนึกคิดยังไงกับเราเวลาที่เขา ไกลจากเราห่างกับเรานะคะ เวลาเขาไกลเขาห่างจากเราเนี่ย คนของเราคนเนี้ย หรือความสัมพันธ์นี้นะคะเขามีความรู้สึกนึกคิดกับเรายังไง แอบเช็คนะคะ เราจะมาแอบเช็ค ความรู้สึก นึกคิดของเขานะคะที่มีกับเรา นะ โอเค ว้าวตัวเขานี่ดูเป็นคนที่มีเสน่ห์เหมือนกันเนาะ ทั้งตัวเขาแล้วก็ตัวเราเลยนะ ตัวเขาเนี่ย ก็ค่อนข้างหวงเราพอสมควรนะคะห่วงเราพอสมควรเวลาที่ห่างกับเราเนี่ย มันแอบมีแบบลูกหึงอะค่ะมีอารมณ์แบบไม่จอยเท่าไหร่แบบ ด้วยความที่ตัวคุณนะคะ พลังงานส่วนใหญ่นะสำหรับคลิปนี้นะคะเพราะว่าพวกคุณมันค่อนข้างโดดเด่นว่า เป็นพลังงานที่ดูน่าสนใจนะคะน่าสนใจน่าเข้าหา มี แรงดึงดูดนะคะกับ คนรอบๆตัวหรือเพศตรงข้ามก็ได้เนาะแล้วคนของเราเนี่ยเขาจะเป็นฝ่ายที่ ห่วงเราซะมากกว่านะคะบางคู่เนี่ยก็แสดงออกอย่างชัดเจนแล้วก็ความห่วงตรงเนี้ย มันดีนะถ้าเขาห่วงเรานะคะแต่ว่ามันชวนทะเลาะบ่อยอะค่ะเท่าที่แม่หมอเห็นมันเป็นความห่วงที่อาจจะขาดเหตุผลนะคะถึงเราจะรู้สึกดีในมุมมองนั้นแต่เราก็ไม่ได้แฮปปี้ที่จะต้องมานั่งคอยตอบคำถามหรือว่า ต้องทะเลาะกันในเรื่องที่เราเคยพูดหรืออธิบายไปแล้วซ้ำๆซากๆอะนะหมอดูแล้วเป็นความหึงหวงที่ดูขาดสติไปนิดนึงนะคะ เห็นหลายๆคู่เป็นแบบนี้นะด้วยพลังงานตรงนี้นะคะ ความสัมพันธ์ตรงนี้เนาะคนของคุณเนี่ยอย่างที่บอกแหละในข้อดีอ่ะ เขา ค่อนข้างที่จะห่วงคุณแล้วก็ ไม่ได้มีเวลาที่จะไปวุ่นวายกับใครหรอกค่ะนะคะไม่ได้มีเวลาไปวุ่นวายกับใครแม่หมอไม่ได้เห็นพลังงานคนอื่นๆเข้ามานะคะแต่เป็นพลังงานตัวเขาเนี่ยเขาห่างกับเราเนี่ย แทนที่จะกลายเป็นเราอะเนาะที่มัน อาจจะรู้สึกไม่ดีรู้สึกแย่อะไรก็ตามนะคะแต่ว่ากลับกลายเป็นเขาเนี่ยสร้างปัญหา สู้ไม่ห่างกันดีกว่าเรารู้สึกสบายใจไม่ใช่ว่าสบายใจแค่ว่าเขาอยู่ใกล้เรานะแต่คือสบายใจตรงที่ไม่ต้องทะเลาะกันนะ <chuckles> แม่หมอเห็นนะคะคุณแบบ อยากได้อะไรแบบนั้นมากกว่าคือถ้าห่างไปแล้วกลายเป็นตัวเราเนี่ยเครียดอะ <chuckles> เซ็งเลยนะต้องมานั่งทะเลาะอยู่บ่อยๆ ดูเขาเนี่ยจะ มีความ ไม่ค่อยไว้ใจเราด้วยนะคะเพราะถ้าไว้ใจเราเขาจะไม่หาเรื่องเราบ่อยเพราะนั้นสิ่งที่เขาคิดนะคะ มีแต่ มันมีแต่ด้านลบอยู่แล้วล่ะค่ะในประเด็นที่ทะเลาะกันนะไม่ได้บอกว่าเขาคิดลบกับเราทุกเรื่องนะคะเอาแค่ประเด็นที่ทะเลาะกัน อะฮะพอเขาคิดลบขึ้นมานะคะประเด็นเหล่านั้นแหละที่เขาหยิบยกต่างๆนานานะคะที่เอามาพูดกับคุณมาถามคุณตั้งคำถามกับตัวคุณหรือว่าหาเรื่องทะเลาะหรือเฟ้นหาคำตอบอะไรจากตัวคุณนะคะ คือดูแล้วว่ามันจะ ไม่ใช่ตัวเราอะนะคะที่ต้องแบบวุ่นวายใจ มันกลายเป็นตัวเขานะคะ พอห่างปุ๊บเนี่ย เป็นเรื่องเลยนะพอห่างปุ๊บนี่เป็นเรื่องเลยมันก็ดีอะนะคะที่ว่าในข้อดีเขาหมายถึงคนที่เขา เขารักเราไหมเขารักอะมันมีความรักอยู่แล้วแหละคนมันคบหากันแต่ดูแล้วความสัมพันธ์แบบเนี้ยแม่หมอต้องบอกว่าแม่หมอไม่แน่ใจนะคะว่ามันเป็นความรัก คุณหรือว่ารักที่ตัวเขาเองนะคะด้วยพลังงานแบบนี้ให้พึงระวังนิดนึงนะคะเพราะว่า ด้วยอารมณ์นิสัยนะคะการแสดงออกของคนคนนั้นนะคะ ที่เขาพึงมีกับเราอ่ะมันใช่แหละค่ะมันทำให้เรารู้สึกมีคุณค่าหรือว่ารู้สึกเป็นคนสำคัญแต่ลึกลงไปกว่านั้นน่ะมันคือเขา ทำเพื่อตัวเขาเองนะคะเพื่อความสบายใจของตัวเขา นึกออกใช่ไหมคะอือฮึ วันนี้เขาต้องการเราแล้วสิ่งที่เขาทำเนี่ย เขายังจะคงทำแบบนี้ไป จนถึงวันนั้น หรือเปล่าล่ะ นะคะหากความสัมพันธ์นี้มันต้องยืดยาวออกไปแล้ว อีก5ปี10ปีเนี่ยเขาไม่ได้แสดงออกแบบนี้เลย ตัวคุณจะรู้สึกยังไงล่ะคะ ถ้ายังเป็นคนที่รักกันนะถ้าตัวคุณเองรักเขาจริงๆอะนะคะ แล้วก็ต้องการความสัมพันธ์เนี้ยเป็นความสัมพันธ์ระยะยาว แต่หากวันนั้น โอเคถ้าคุณไม่หมดรักกันนั่นน่ะนั่นเป็นอีกเรื่องนึงอยู่แล้วนะคะไม่มีปัญหา แต่คราวนี้ถ้าใครมันยังยึดติดอยู่กับอีกคนนึงอีกคนนึงเคยแสดงออก ชัดเจนมากแล้วก็ action กับเราอยู่ตลอดเวลาวันหนึ่งไม่ทำเนี่ย นั่นคือค่อนข้างชัดนะคะว่าเขาเปลี่ยนไป ให้พึงระวังพลังงานแบบนี้ค่ะ เพราะมันเป็นพลังงานของคนที่เอาแต่ใจ นะคะ เอาแต่ความรู้สึกนึกคิดของตัวเขาเป็นสำคัญนะคะ มันเป็นพลังงานของคนที่ ไม่อยากเจ็บนะคะ ไม่อยากเจ็บ ไม่อยากถูกกระทำอะไรก็ได้ที่ไม่ดี ไม่อยากรับเลย แต่ กลับกลายเป็นตัวเองอะทำกับคนอื่น คนของคุณอะ คนเขาอาจจะนะคะ แม่หมอต้องขอพูดนะคะ เขาอาจจะมีปมหรือ มันคือปมนั่นแหละค่ะ ที่ถูกกระทำ แต่แม่หมอไม่สามารถลงดีเทลได้หรอกว่า เขาถูกกระทำจากเรื่องราวอะไรมาบ้างนะคะ แต่ ที่แน่ๆนะคะ มันเป็น ยังอยู่ในประเด็นของความสัมพันธ์แน่นอนนะคะ ที่เขาถูกทำร้ายตรงนี้มานะคะ ไม่ว่าจะทางด้านจิตใจทางด้านร่างกายนะคะ แล้วก็การเลี้ยงดูหรือการเติบโตของตัวเขาหรือว่าสังคมรอบๆตัวนะคะ ที่เขา ต้องเผชิญมา คือแม่หมอไม่ได้บอกว่าใครผิดถูกนะคะ เราไม่โทษใครอยู่แล้วนะคะ หลายๆอย่าง มันถูก หล่อหลอมมาด้วย จุด ต้นกำเนิดนะคะ ต้นทางที่มันไม่เหมือนกันนะคะ แต่ถ้าเราเป็นคนที่เข้าใจอยู่ในความสัมพันธ์นี้แล้วเราเข้าใจเขา เราเองก็ยังรักเขาอยู่หรือยังเป็นคนที่รักกันอยู่นะคะ ก็แค่ใช้ความเข้าใจแค่นั้นเองนะคะ ในตัวของคนคนนี้ แล้วก็ พอข้อเสียตรงไหนที่เรามองเห็นน่ะ แล้วเราสามารถพูดคุยได้หรือ พูดคุยแล้วมันปรับเปลี่ยนกันได้เนี่ย ก็อยากให้เป็นแบบนั้นไปก่อน ให้เป็นแบบนั้น เป็นการเลือกใช้วิธี แล้วแต่คุณเลยนะคะ แล้วแต่คู่แล้วกันนะคะ เพราะ แม่หมอไม่รู้หรอกว่าคนของคุณแต่ละคนเนี่ย มันมีจุดอ่อนตรงไหน แล้วก็ควรจะเข้าหา ในรูปแบบใด คือคุณน่ะรู้ดีมากกว่าแม่หมอนะคะ ส่วนรายละเอียดเนี่ยมันต้องเป็นการแบบ เหมือนเราต้องเปิดส่วนตัวแล้วแต่คนนะ เพราะแต่ละคนเนี่ยมันมีหลากหลายนิสัยใช่ไหมคะ แล้วก็มันมีนิสัยทั้งด้านลึก ด้านลึกนู่นนี่นั่น มันต่างกันไปหมดเลย เพราะนั้นตรงนี้มันเป็นพลังงานที่ส่วนใหญ่มากๆ แล้วก็เป็นพลังงานรวม มันยังไม่สามารถบ่งชี้ไปถึงรายละเอียดด้านลึกได้นะคะ เพราะฉะนั้นพลังงานรวมตรงนี้แม่หมอก็จะเห็นแค่ บางมิติเท่านั้นนะคะ ที่ไพ่ส่งมาให้นะคะ ไม่ได้บอกว่าสามารถที่จะมองใครคนหนึ่งได้ ทุกอย่างทุกด้านนะคะ แม่หมอไม่ได้เก่งขนาดนั้นนะ โอเค ก็ขอดู คนของคุณนะคะ เขาคิดแล้วรู้สึกอย่างไรกับคุณนะคะ เวลาห่างกันไม่ได้อยู่ด้วยกันดูสิ ทำไมแม่หมอถึงเห็นว่าพลังงานตรงเนี้ย มันดูไม่ค่อยจะใช่ความสุขสักเท่าไหร่เลยอะ นะคะ อย่างที่บอกตั้งแต่ต้นคลิปอะค่ะว่า ถ้าห่างกันเนี่ยดูมีปัญหามากนะคะ ถ้าต้องห่างกันดูมีปัญหามากสู้อยู่ใกล้ๆกันดีกว่า อย่างน้อย ก็ให้เห็นกันอะให้เห็นหน้ากันอยู่ในบริเวณเดียวกันอย่างเงี้ย คืออย่าไปไหนเลย ถ้ามันต่างคนต่างแยกกันเนี่ยทะเลาะกันเลยนะคะ กลายเป็นแบบนั้นไปซะงั้นน่ะ ความสัมพันธ์แบบเนี้ย มันดูมันจะขาดความเข้าใจจากฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง เป็นสำคัญ หรือทั้งคู่เลยก็ได้นะคะ เพราะว่ามันเป็นความสัมพันธ์เหมือน ยังไม่ค่อยได้แบบ ใช้สติ หรือว่าใช้ความเข้าใจมากนักนะคะ มันใช้แค่อารมณ์และความต้องการของตัวเองนะคะ อารมณ์ของความอยากครอบครอง อะไรที่ขึ้นว่าอารมณ์นะคะ เป็นอารมณ์ในด้านลบด้วยนะ มันคืออารมณ์ในด้านลบล้วนๆเลยนะคะ โทสะโมหะ ความต้องการความอยากต่างๆนะคะ อารมณ์ในด้านลบพวกนี้ค่ะ ความสัมพันธ์แบบนี้ถึงบอกว่าพอเรามีอารมณ์ในด้านลบเยอะๆ เราจะลืมที่จะใช้สตินะคะ ลืมที่จะใช้สติสัมปชัญญะที่เรามีใช้เหตุและผล บนความเป็นจริง ใช้พลังด้านบวกอะค่ะ เราลืมไปหมดเลยนะคะ เพราะฉะนั้นน่ะมันจะมีปัญหากันได้ คือตอนนี้มันก็มีปัญหากันแล้วนึกออกไหม แต่ว่าอนาคตน่ะมันมองเห็นไงคะว่ามันเป็นไปได้ว่า ต้องพึงระวังนะคะ ต้องพึงระวังว่า มันจะใหญ่โตไปมากกว่านี้นะคะ ต่อให้มันไม่มากไปกว่านี้ สิ่งที่เป็นอยู่มันก็สะสมจนมันมากขนาดนั้นแหละค่ะ มันสามารถจะทำให้ความสัมพันธ์เนี้ย ไปแบบ หนักๆเหนื่อยๆนะคะ ต้องใช้ความพยายามแล้วก็ความอดทน นะคะมันเป็นความพยายามแล้วก็ความอดทนที่ คือถ้าความพยายามความอดทนเนี้ยเรามองเห็นปลายทางนะคะ ว่าเราได้อะไรเนี่ย มันคุ้มค่านึกออกไหม แต่ความพยายามความอดทนที่ เรามองไม่เห็นคำตอบสักเท่าไหร่นะคะ แล้ว อาจจะ มีสัญชาตญาณมาบางอย่างเนี่ยมาบอกเรานะคะว่า ถ้ามัน เป็นความพยายามและความอดทนแล้ว มันรู้สึกไม่ค่อยดีแหม่งๆแล้วเนี่ยนะคะ ต้องกลับมาคิดพิจารณาใหม่อย่างมีสตินะ เพราะนั้นความสัมพันธ์ตรงนี้ยังไงแม่หมอก็อยากให้ทุกคน ดึงตัวเองกลับมานะคะ ดึงตัวเองกลับมา แล้วก็อยากจะ ไม่รู้ว่าจะควรจะแนะนำในรูปแบบไหนดีนะคะ เพราะว่าพวกคุณมันอยู่ในความสัมพันธ์กันแล้ว คุณใช้ความเข้าใจในตัวของอีกฝ่ายหนึ่ง คงจะดีที่สุดนะคะ เพราะเรายังไม่ได้เลิกลากันนะคะ ไม่ได้เลิกลากัน แต่คราวนี้แม่หมอเห็นความหนักเหนื่อย มันมีมากพอสมควรที่มันไปด้วยกันทุกวันนี้นะคะ มันก็เลยแค่เตือนเอาไว้ เพราะว่าถ้ามันเป็นพลังงานแบบนี้ มันก็คือพลังงานที่ มันไม่ง่ายที่จะไปด้วยกันนะคะ ด้วยความสัมพันธ์ของคุณนะคะ ดูเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ง่ายที่จะไปด้วยกันสักเท่าไหร่ มันรังแต่จะ แนวโน้มมันจะเห็นปัญหามากกว่านะคะ ปัญหา แล้วก็มันแค่สุขใจนะคะ ว่ามีเขา เพราะเรายังรักเขาอยู่ไง แต่หลายๆอย่างที่มันไม่โอเคนะ คุณรู้ได้นะคะ หลายๆอย่างที่มันไม่โอเค แม่หมอหมายถึงอะไร มันก็ไม่น้อยนะคะ แล้วมันก็จะเพิ่มพูนขึ้นทุกวัน นั้นคุณคิดว่าความสัมพันธ์ตรงนี้มันจะไปต่อในระยะยาวได้หรือไม่ อันนี้แม่หมอไม่ตัดสินนะคะ เพราะว่า ตรงหน้าไพ่พลังงานตรงเนี้ย มันยังไม่สามารถจบสิ้นได้หรอกเนาะ แต่ว่าเขาออกมาได้เท่านี้จริงๆอะนะคะ ยังไงก็ให้ใช้ความเข้าใจนะคะ ในกันและกันนะ เพราะความอดทนของคุณมันมีกันมาอยู่แล้วอะนะคะ โอเค สวัสดีค่ะ